โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
ในมุมที่เราไม่ได้คุ้นเคยมาตั้งนานแล้ว และไม่ได้ถ่ายมุมนี้นานมากเพราะมันรกยังไงล่ะ
ใช่ครับมันรกมากครับ
เนื่องด้วยกระแส Squid Game มันทำให้เมนูเมนูหนึ่งอ่ะมันดังมากๆตอนนี้ นั่นก็คือ
ขนมน้ำตาลเกาหลี
หรือ dalgona candy นั่นเอง คือมันดังมาก กลายเป็นว่าทุกคนแห่กันทำ
รวมถึงเราด้วย <laughs> ใช่ทำไป2คลิปแล้ว
แล้วทำไปตั้ง2 คลิป นั่นแหละ แล้วเราเพิ่งมาเจอโดยบังเอิญว่าแกอี dalgona candy เนี่ย ประเทศอื่น ประเทศเพื่อนบ้านของเกาหลีเขาก็มี นั่นคือประเทศ
จีน
ไม่ใช่
อินเดีย
ไม่ใช่ ใกล้กว่านั้นอีก
พม่า
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มันมี dalgona candy สูตรของญี่ปุ่นด้วย
เฮ้ย
พอฉันไปดูมานะ กรรมวิธีเหมือนจะคล้าย แต่หน้าตาที่ออกมาต่างกันโดยสิ้นเชิง เราเลยจะมาทำ dalgona candy หรือขนมน้ำตาลเกาหลี vs ขนมน้ำตาลญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
จะเป็นยังไง
ไปดูเลย
ไปดู เอสเปรสโซ่ปะตูน่า เราได้แอบไปทำดาวโกน่าเวอร์ชันเกาหลีมาไว้เปรียบเทียบ เอามาให้ดูก่อนสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ นี่คือ dalgona candy เวอร์ชันเกาหลี ที่พูดเลยว่ากำลังละลายแล้ว
แล้ววันนี้เราไม่ได้จะมาแกะนะครับ
เอามาทำให้ดูเฉยๆว่านี่คือของเกาหลีนะคะ
ครับ
จำหน้าน้องเขาไว้นะคะ สิ่งที่เหมือนกันมากๆของ dalgona candy เกาหลีและญี่ปุ่นคือแบบต้นตำรับเลยเขาใช้อีแบบนี้ทำ
กระบวย กระชอนกระบวยอะไรสักอย่าง
เขาจะใช้แบบเป็นเตาถ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาอีเนี่ยมาละลายน้ำตาลนึกออกปะ
อืม อืมอืม
เขาใช้แบบเดียวกันทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นเลยแล้วถ้าพูดเร็วๆของเกาหลีคือละลายน้ำตาลแล้วก็ใส่อีเบกกิ้งโซดาใช่ไหมให้มันฟู
อืม ใช่
แล้วก็เทลงไปปั๊มลายของญี่ปุ่นอ่ะมีส่วนผสมเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างมันคือสิ่งนี้
ไข่เนี่ยนะ
ใช่ แต่ไม่ใช่ทั้งฟองนะ แต่ไม่ใช่ทั้งฟองนะ ใช้แค่ไข่ขาว
ไม่ใช่ใช้ฟอร์ชอง
ไม่ได้ใช้ทั้งฟอง
อ๋อโอเค
ใช้แค่ไข่ขาว
อ๋อ
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเบกกิ้งโซดาไข่ขาว และก็
น้ำตาลครับ
แต่ครั้งนี้สังเกตไหมว่ามันเปลี่ยนไป
เฮ้ยทำไมครั้งนี้เป็นน้ำตาลใส่แดง
ของเกาหลีเขาใช้น้ำตาลขาวๆกันใช่ปะแต่ของญี่ปุ่นอ่ะเขาแนะนำว่าให้ใช้น้ำตาลที่มันเป็นแดงๆหรือไม่ก็เอามาผสมกัน สีมันจะได้สวยๆไม่งั้นถ้าเกิดใช้น้ำตาลขาวอ่ะสีมันจะดูซีดหมอและจริงๆวิธีของญี่ปุ่นที่เขาแนะนำกันอ่ะเขาให้ไปทำกับเตาแก๊สหรือไม่ก็เตาอินฟราเรดซึ่งบ้านตุกเป็นเตาแม่เหล็ก
บราวน์ชูการ์ใช่ไหม
ใช้ไม่ได้ ลองแล้วลองพยายามทำแล้วมันทำไม่ได้ มันไม่สามารถให้ความร้อนได้นะคะ เราก็เลยดัดแปลงไม่ใช้วิธีนี้ แต่ไปใช้ไมโครเวฟ มาลองทำดาวโกน่าเวอร์ชั่นญี่ปุ่นโดยใช้ไมโครเวฟกัน
โอเค
ขั้นตอนแรกเราจะตอกไข่ก่อน ไข่แตก
ไข่แตกครับทุกคนเจ๊งไหม
กูจะเอาไข่ขาว
<laughs> อันนี้เก็บไว้ทอดไข่เจียวพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ
ดีนะคือมีอีกฟอง ห้ามแตกแล้วนะน้องห้ามแตกโอเค วันนี้มันวันอะไร
เดี๋ยวล็อกตอกเองดีกว่าเดี๋ยวล็อกตอกให้เปลี่ยนแผนนะครับเดี๋ยวเราตักไข่ขาวจาก กองไข่ที่เราตอกทิ้งไว้มาแทนนะครับ
เขาบอกว่าให้ใช้ไข่ขาวเนี่ย1ช้อนโต๊ะ
เฮ้ยไม่เยอะเท่าไหร่1ช้อนโต๊ะเอง
ซึ่งอีนี่เป็นครึ่งช้อนโต๊ะแปลว่าต้อง2ช้อนอีนี่เราก็จะโกยไข่ขาวตรงนี้แหละไข่แดงห้ามมาเราจะใช้ไข่ขาว เคิร์ฟ แล้วก็จะใช้เบกกิ้งโซดา1ช้อนโต๊ะก็2ช้อนอันนี้เหมือนกันใส่ผสมไปกับไข่เลยครึ่งช้อนก็อีกครึ่งช้อนนี่แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นอะไรไม่รู้
ครับเหมือนเรากำลังทดลองวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ
แล้วเราก็จะคนเขาให้เท่ากันเว้ยเอาจริงๆไหมพอคนเสร็จอะมันดูเหมือนแบบไอซิ่งที่แบบเขาแต่งหน้าเค้กกันอะเห็นไหมเริ่มเหมือนละเหมือนอีแบบที่เขาแต่งหน้าเค้กอะ
ใช่ใช่ใช่ ดูไม่เหมือนของกินเลยนะครับ
ดูไม่เหมือนของคาวมากกว่า
เออดูไม่เหมือน
เหมือนของหวาน
ดูหน้าตาน่ากลัวยังไงไม่รู้นะครับ
ชิมไหมเหรอ
ไม่เป็นไรเราเสร็จก่อนดีกว่า ไม่เป็นไร
No! God, please, no!
ไม่เอา
คนดู
ไม่เอา
No! No!
นี่พอเข้าแล้วมันก็จะเนียนๆอย่างนี้นะครับเหมือนครีมพอกหน้าก่อนนอนอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามีกลิ่นคาวไข่ขาวถ้าเอามาดมคือแบบ
เออกินไข่ขาวนี่มันจะขาวๆนิดนึงนะ
ใช่ต่อมาถึงคิวอันเนี้ยเก็บไปก่อนปล่อยน้องเขาอยู่เฉยๆไป
เก็บไว้ก่อน
และต่อมาจะเป็นน้ำตาลของเราถ้าใครอยากจะลองเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้แล้วแต่นะแค่ว่าสีมันอาจจะออกมาไม่น้ำตาลเท่าไหร่มันอาจจะซีดๆแล้วแต่ชอบนะคะ
อ๋อ
มันต้องใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะเพราะฉะนั้นของเราก็จะเป็นสีทำไมกูสับสนวุ่นวายขนาดนี้
แนะนำให้ไปหาที่ตวงดีๆมานะครับไม่ใช่มาหารครึ่งแบบนี้นะครับน่ะเห็นไหมเขายังเห็นด้วยเลย ทุกคลิปโว้ย
ครึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนช้อนครึ่ง2ช้อนโอ้โหแม่นยำมากและต่อมาที่เราต้องการคือน้ำเปล่าเปลวก่อนมาแล้วเราต้องการใช้น้ำเปล่า1ช้อนโต๊ะก็เท่ากับอี2ช้อนอันนี้1 2แล้วก็ปล่อยน้องเขาซึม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 ไปขั้นตอนต่อมาเราจะเอาน้องเข้าไปเวฟในไมโครเวฟ2นาทีครึ่งไฟกลางอย่าเกินกว่านั้นมันไม่ลองแล้วก่อนหน้านี้ละงมทางบ้าน2นาทีครึ่งแหมของเราก็ไม่มีวินาทีให้กูต้อง2นาทีครึ่งทิป
กะเอาเองนะครับ
ใช่ ถึงเวลาแล้วเพราะต้องใช้อีนี่นะไม่งั้นมันร้อนมากๆมาแล้วร้อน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 สิ่งที่เราจะทำจะต้องเอาอีน้องเนี่ยที่เราผสมไว้ก่อนนั้นเนี้ยมา1จิก
เดียวนะครับ
จิกเดียวจับอันนี้ไว้ดีๆคน เสร็จแล้วก็อุ้ยร้อนแต่ต้องรีบรีบเทลงเฮ้ยชื่อพุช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 ร้อนเอ๊ะทำไมไม่ฟูใส่จิกน้อยไปวะหรอ
อะไร
อาถรรพ์ครั้งแรก
อีกแล้วเหรอ
เอาใหม่มา เหรอ เก่งอีกแล้ว
อันนี้ก็ไม่ฟูเหรอ
แต่สิ นี่อะไรโรตีเหรอ
อันนี้เหมือนก้อนขี้หมาที่ถูกเหยียบอะ
รอบที่ 3จานกูจะแตก ชามกูจะแตกไหมมา ลง เฮ้ยชบ
เฮ้ยเอาว่าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องไม่กลม
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อทุกคนมันเราจะจับเทคนิคอะไรบางอย่างได้นะครับ
อีสองอันเนี้ยเราคนเขายังไม่เข้าที่เรารีบไป คือเราต้องคนเยอะกว่านี้หน่อยจนน้องเขาเริ่มแบบ แล้วก็ค่อยไอ้นี่
แล้วที่สำคัญเราต้องคนด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะครับสังเกต่ว่ารอบแรกกับรอบสองมันไม่เร็วเท่ารอบที่สามนะครับ
ใช บอกก่อนว่าจริงๆอ่ะในคนญี่ปุ่นเขาจะทำในนี้แล้วเขาจะคนในนี้แล้วมันก็จะเป็นกลมๆอยู่บนนี้นึกออกไหม แต่ของเราไม่ได้ทำในนี้ไงถ้าเป็นคนแล้วมันก็จะแข็งอยู่ในนี้อ่ะมันน่าเกลียดเราก็เลยควักมันออกมานะคะแล้วฉันอยากลองทำอีกอันนึง
ลองดูนะครับอยากได้สวยๆก็เดี๋ยวลองทำอีกอันหนึ่งให้มันกลมๆ
จ้า ทุกคนคราวนี้เราลองทำในนี้ดูอยากลองทำแบบญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเขาจะทำบนกระบวย
เอาแล้วนะ
อ่ะ
โอ้โหโอ้โหมันหนืดมากคนไม่ไหวเลยอะ คือมันหนืดมากอะน้ำตาลรอบนี้น่าจะแถวบ้านเรียกว่าไหมโอ้ยล็อกคนไม่ได้น้ำตาลไหมเอาเป็นว่าเรา ดูนี่คือสีอันที่ลัคกี้ทำ This is a dalgona เกาหลีที่ละลายแล้ว and this is a dalgona ญี่ปุ่นที่เหมือนสมอง
จริงๆมันควรจะเหมือนไอเนี้ยขนมถ้วยฟูอะทุกคน
ขึ้นภาพที่ควรจะเป็นให้ดูก่อน
นี่
แต่ด้วยความที่เราแบบทู่ซีเอาน้องเขาลงมาไงเราไม่ได้ทำเขาในกระบวย
ใช่ใช่ใช่มันจะทำยากนิดนึงนะครับจะพูดว่ายากนิดนึงก็กระไรอยู่ยากอะทำยากอะ
เฮ้ย หน้าตาเขาน่ะต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
ทำยากชิบเป๋ทำยากชิบเป๋
ทำยากพอๆกันเลยนะครับแม่โอเค
ลองชิมค่ะบอย
ไหนก่อน
เอาเกาหลีก่อนก็ได้ที่ทุกคนคุ้นเคย
คือเกาหลีเนี่ยกินบ่อยมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะสักหน่อยหนึ่งนะกัน
คือมันละลายแบบละลายอ่ะ
ก็น้ำตาลนะครับ
ขอบใจจ้ะ
ฟังเสียงกัดนะครับว่าดาวโกน่าเกาหลีเสียงประมาณนี้
ได้หมายเลขสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม x วงกลม มันจะกรอบแล้วก็แน่นๆมากๆนะคะของเกาหลีอ่ะ
ของเกาหลีจะกรอบมากๆแล้วก็จะแบบความรู้สึกเหมือนแผ่นกระเบื้องเลยอ่ะใช่มาทีนี้มา
มาลองสมอง
ไม่ใช่สมอง
เอามาลองของญี่ปุ่น
ดาวโกน่าญี่ปุ่นอย่าด้อยค่า
อย่าว่าน้อง
ทำตั้ง4รอบมากัดใกล้ๆกล้องนะครับฟังเสียงให้ดีนะครับคุณใกล้เกินไปนะครับ1
เอ๊ะ
2 3
โอ้
มันร่วนซุย
เขาดู เออ
มันร่วนซุยมาก
ไม่ค่อยที่ โหมันผุยผงมากอะ
แนะนำว่าหาอะไรมาลองตอนกินนะครับไม่งั้นหกแน่นอนรสชาติไม่เหมือนดาวโกน่าเกาหลีดาวโกน่าของเกาหลีอ่ะในเรื่องความเข้มข้นความหอมน้ำตาลความคาราเมลอ่ะเขามีเยอะกว่าดาวโกน่าของญี่ปุ่นความเข้มข้นของน้ำตาลเนี่ยต้องยกให้ดาวโกน่าเกาหลีเลยแต่ว่าดาวโกน่าญี่ปุ่นเนี่ยจะออกแนวเบาๆแล้วก็นัวๆกินง่ายกว่า
แต่ว่าในเรื่องกลิ่นน่ะมันก็จะมีกลิ่นไข่เยอะกว่านะ
แล้วก็จะมีกลิ่นไข่ขาวเข้ามาผสมนิดหนึ่งเหมือนเมอแรง
เออถ้าใครไม่ชอบกลิ่นไข่ขาวอาจจะต้องไปสายนี้ค่ะ
ก็อาจจะต้องไปนี่อันนี้คือถ้าคุณมีชาร้อนๆเนี่ยกินกับขนมอันเนี้ยเฮ้ยเข้ากันมากเลยน่าจะเข้ากันมาก
วิอร่อยส่วนตัวฉันชอบอันนี้มากกว่าดาวโกน่าอันนี้อีกอะเฮ้ยอย่าว่างั้นนี้อยากชิมบรรพบุรุษ
เฮ้ย อ่ะไหนๆเราก็ทำมันแล้วนะครับไอ้พวกเหล่านี้นะครับ
เนี่ย อันนี้คืออันแรกที่มันยังไม่ฟูอ่ะ
ทุกคนเคยไปตลาดแล้วเห็นน้ำตาลปี๊บปะน้ำตาลปี๊บที่เขาเป็นแบบที่เป็น
เออเหมือน ก้อนๆอ่ะ
ก้อนๆอ่ะฟังเสียงนะครับ
ที่ กระเบื้อง
ก็เพื่อคุณผู้ดูนะครับจะลองพีชีพกัดมันให้ดู1 2 3
มันเป็นยังไงวะ
โอ้ย อันนี้อร่อย
จริงเหรอ
อร่อยแล้วไม่ร่วนด้วย
นั่นๆขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยเฮ้ย
คือรสชาติมันเหมือนอันนี้เลยทุกคน
มันเหมือนเอาสองอันนี้มารวมกันแล้วกลายเป็นอันนี้
นี่อยู่ตรงกลางฟิวชั่นกันนะครับ
เอาจริงๆฉันก็ชอบอันนี้มากกว่าว่ะ
เพราะว่ามันไม่ร่วนทุกคนแล้วก็มัน
อันนี้ ลูกกูก็บอกว่าชอบอันนั้นเหมือนกันเนาะ
คือมันไม่ร่วนแล้วก็มันเกาะตัวกินง่ายกว่าไม่แข็งเท่าดาวโกน่าเกาหลี
เฮ้ยอันนี้อยู่ตรงกลางพอดีเลยอะ
ใช่ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากกินแบบนี้นะครับไม่ต้องคนเยอะนะครับคนนิดเดียว
เออคนแค่แป๊บเดียวแล้วก็เอาลงเลยเฮ้ยเป็นความผิดพลาดที่อร่อยเฉย
นั่นแหละ ทุกคนบางทีความผิดพลาดมันทำให้เกิดอะไรที่แบบ Amazing ได้เหมือนกันนี่สุดยอด
สุดยอดเลย อะ
very good ส่วนอันนี้นะครับ
อันนี้หยิบออกมายังไม่ได้เลยอะ
อันนี้นะครับได้พีชีพไปแล้วนะครับไม่
ไหนลองดูสิ
เอ้ยเอ้ยเอ้
โอ้
ย
โห
เอ้ย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆล็อกเราต้องชิมน้องเขาหน่อยเขาอาจจะเป็นเวอร์ชันเหนียวหนึบก็ได้นะ
อาจจะเป็นเวอร์ชัน chewy ลองดูนะครับ
ใช่ อ่ะ
เฮ้ยมัน chewy จริงๆ
เฮ้ยเวอร์ชันอันนี้ก็อร่อยอันนี้เหมือน fudge cookie อะ
อันนี้มันเหมือนแบบดาวโกน่าเคี้ยวหนึบเอ้ย
เฮ้ยชอบอันนี้ อันนี้เฮ้ยความล้มเหลวของเราสองอันนี้ใช้ได้เลยอะ
นี่มีช้อนไหมขอลองปาดกินตรงนี้นี่นะครับโอ้โหช้อนไม่มีดีๆสักอันเลยเหรอครับเนี่ย
มันคือน้ำตาลปี๊บครับล็อกครับ
มันคือน้ำตาลปี๊บเลยอันเนี้ยเนี่ยมันเหนียวหนึบ
พอเถิดนาย
เนี่ยดูดีมีความ chewy มาก อร่อยอร่อยว่ะทุกคน
เฮ้ยสองอันที่ล้มเหลวกับอร่อย
คือการบางทีการทำอะไรที่มันเฟลก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเป็นบทเรียนให้กับคุณผู้ดูได้รู้เลยว่ามันก็มีทั้งแบบที่
ตรงตามที่เราอยากได้
นะครับ แบบที่เฟล
แบบที่ผิดพลาดแต่อร่อย
แต่ออกมาดีนะครับนั่นแหละทุกคน
เป็นกำลังใจให้เราโดยการ
กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ
แล้วเราก็จะมาหาอะไรสนุกๆมาทำให้ทุกคนดูอีกนะคะ
ตอนแรกก็ยอมรับนะว่าแอบงอนนิดหน่อยที่มันออกมาแบบนี้นะครับแต่ว่าพอมาลองชิมมันเนี่ยก็รู้ว่าเอ้ยมันก็ไม่แย่นะ
มันอร่อยเลยล่ะ
แถมนะครับลองกินกับชาเขียวไปชงมาเรียบร้อยแล้ว
นี่
ฟินมากทุกคนแนะนำให้ลอง
ขมตัดกับหวานใช่ไหม
เยี่ยมมาก
ข้อเสียของคลิปนี้มีอย่างอะไรรู้ป่ะ ทุกคนคะ <laughs> ร้อน